เอามาใส่แล้วนี่มีข้อแตกต่างจากปุ๋ยตลาดไหม
ก็แตกต่างอยู่ครับ
แตกต่าง
เพราะว่าผมว่ามันถอดยอดดีนะ
เออ
มันจะถอดยอดดี อันนี้ใส่ใส่ช่วงเดือนที่แล้วได้ดิ
ครับ
มาดิถอดยอดเบิดเลยทีนี่
นั่นแตกใบอ่อนหมดเลย
เป็นเฮาเลี้ยวลงไปแล้วพุ่นมันสิเป็นใบใบเหลืองว่าล่ะใบมันยอดมาถอดใบกะขันเฮาปลูกแล้วเฮาเฮาดูแลดีเฮาเอาปุ๋ยมาลองมึงขันมันถอดยอดดีก็คือว่ามันก็ผ่านแล้วครับขันเฮาใส่แล้วมันมันก็ยังบ่ดีอยู่นี่มันก็สิบ่ถือกับอันต้นสมเฮาครับ
ครับ เออนี่ตามผมมาครับท่านผู้ชมมาดูเลย นี่ผมถือว่า อีสานนี่มันไม่เกี่ยวกับอากาศนะครับถ้าถามว่า ถ้าเป็นแถวบ้านเรานี่ไม่น่าจะได้กินลูกแตกใบอ่อนไม่ร่วงนะ
ครับ
ถ้าเป็นทุเรียนแตกใบอ่อนอย่างเงี้ยเขากลัวนะ <laughs> กลัวลูกมันร่วงอันนี้ส้มเขียวหวานสบายใจ
ครับ
ปีนึงมันเป็นได้กี่รอบ
มันมันสิเป็นตลอดเด้ครับ
อ๋อ
ส้มนี่คันเฮาคันเฮาปล่อยไว้มันสิใบมันสิส้มลงจักหน่อย
ครับ
พอใบมันแก่ถอดยอดปุ๊บก็จะออกดอกเลย
ออกดอกเลย
ครับ
อ๋อ
มันจะออกมันจะออกตลอด
ออกเรื่อยๆ
ครับบ้านโน้นนี่ก็มีสวนหนึ่งครับ
เขาเขาก็ปลูกเหมือนกัน
ครับเขาปลูกก่อนผม
เขาได้ผลผลิตไหม
เขายังพันเอาผล <laughs>
อ๋อ อันนี้ให้ปุ๋ยทุกสิบวัน
โอ้บ่แม่นเด้ครับ
หืม
ผมใส่นี่กัน สองเดือนต่อต่อเทื่อ
โอ้สองเดือน
<laughs>
สองเดือนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย สองเดือนใส่สองครั้ง
สองเดือนต่อเทื่อครับ
อ่าหนึ่งครั้งสองเดือน
ครับ
โอ้หนึ่งครั้งสองเดือนนะครับประหยัดปุ๋ยมากกว่าทุเรียนนะทุเรียนทุกสิบห้าวัน
ครับ
ใบเขียวนานใส่ครั้งเดียวเขียวหกสิบวัน
ครับ
<laughs> ครั้งเดียวใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปรินทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนนี้คิดว่าปุ๋ยอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละครับโอ้ยเมื่อก่อนนี่ตอนผมใช้ปุ๋ยพวกเคมีนะครับดินมันไม่ค่อยดีเลยครับต้นมันค่อนข้างจะโทรมครับหลังจากที่มาใช้ของปนินทองแล้วดินมันฟูดินมันสวยไส้เดือนนี่เยอะมากครับในสวนทำให้ทุเรียนแตกใบสวยแล้วใบมันนี่เข้มเงาดำตลอดนะครับแต่ยอดดีมากครับทำให้ต้นโตไวครับ
พิสูจน์เองต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้
กะ
ประวัติเป็นไงมายังไงถึงถึงได้ปลูกส้มครับ
แต่ก่อนผมก็เคยไปอยู่สวนสมมาก่อนครับ
อืมอยู่สวนส้ม
ไปอยู่สวนสมครับก็เลยว่า เฮ็ดนามันบ่ได้ผล
ครับ
ก็เลยว่ามันเข้ามันก็งามโพดแต่มันบ่ได้เข้า
ไม่ได้ข้าว
ก็เลยปรึกษากับอันแม่บ้านก็เลยว่า
อ่า
เกี่ยวเข้าออกก็เอาแมคโครมาจกร่องรถ
ขุดร่องนี้
ครับขุดร่องแล้วก็
อืม
เสี่ยวสมมาปลูกครับ
ร่อง ร่องนี้ลึกไหมครับนี่
กะลึกกะสองเมตรครับ
สองเมตรเลย
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปเมืองต้นที่มันเป็นหมากครับ
อ๋อไปดู นี่นะครับมีนี่นี่ครับกี่ปีแล้วครับนี่
ครับ ฝนนี่ปีปีที่สองครับ
นี่สองปีนะครับ
ครับ
มีส้มมาแล้วนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมสองปีนะครับเนี่ยอันนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามาแล้วนะครับนี่คือลูกของเขานะครับเนี่ย นี่ลูกส้มนะครับนี่นี่มาแล้วนะครับ
นี่ครับ
ส้มเขียวหวานสองปีเองนะครับนี่มาดูเลยครับมีทุกต้นนะครับนี่ที่วันนี้เรามาฝนตกนะครับ พายุฤดูร้อนนะครับนี่
นี่ก็
นี่ว่าดกไม่ดกนี่นะครับดูสิเนี่ย นี่ตามผมมาครับท่านผู้ชมมาดูเลย นี่ผมถือว่า อีสานนี่มันไม่เกี่ยวกับอากาศนะครับ อากาศมันร้อนกว่าเขาไหม
ก็ฮ้อนอยู่ครับแต่ว่ามันก็แบบส้มเนี่ยมันก็ มันก็บ่บ่ถือว่ามันอันมีมีปัญหากับอากาศปานใดครับ
อากาศไม่ไม่มีผล
ครับ ครับ
อ่าคราวนี้ สองปีใช่ไหมครับนี่
ฝนนี่ก็สองปีครับ
สองปี
ครับ
อ่าสองปีนี่กล้าติดลูกแล้ว
ไปเบื้องต้นพุ่นครับ
เออ <laughs> มันไม่โทรมนะ
<laughs> ครับ
เออ
นี่ครับ
นี่มาดูต้นนี้นะครับ
ต้นต้นที่เอาเอาเอาไว้กะว่าไว้ถ้ากิน
นี่ อันนี้เอาไว้กินนะครับ
ครับเอาไว้กิน
เออนี่
เพราะว่ามันออกหมากหลายผมก็เจ็บเอาหมากทุกมันทิมก็คือว่าเอาเอาหมากได้ไว้ถ้ากินก่อน
เอาไว้กินนี่เอาไว้กิน นี่ท่านผู้ชมว่า
นะ
มองดูว่าเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยมาดูเนี่ยมาดูเลยนี่ครับเนี่ย เนี่ย อากาศไม่ไม่มีผล คราวนี้ผมถามหน่อยการให้น้ำให้ยังไงครับนี่
น้ำก็สองอาทิตย์เที่ยหนึ่งครับ
สองสัปดาห์ครั้งหนึ่งตอนนี้เป็นลูกต้องให้ทุกวันไหมนี่
ครับ บ่ครับ
ไม่ให้
ครับ
แล้วมันจะไม่ขาดน้ำขาดอาหาร
บ่ครับ
เออนี่ได้ความรู้ใหม่เราก็นึกว่าต้องเร่งน้ำเร่งปุ๋ยเร่ง
คันเฮาคันเฮาเร่งหลาย
ฮอร์โมน
ไอ้ตัวนี้มันสิแตกครับ
อ่าลูกแตก
มันตึงมันสิแตก ครับบัดนี้ผมเลยเปลี่ยนใหม่ว่า ผมสิเอาเอาผลช่วงช่วงนี้ล่ะ
อ่า
ก็คือว่าฮอดฝนฮอดฝนแล้วที่ทุกๆก็ก็คือว่าให้มันหมากพอได้ตึง
อ๋อ
กะหลังว่าฝนเบิดแล้วก็มันสิตึงพอดีนะ
อ๋
ครับ
อ คือเราสามารถบังคับออกดอกได้ไหมหรือว่าตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลของมันครับ
ตามฤดูกาลปีหนึ่งมันเป็นได้กี่รอบ
มันมันจะเป็นตลอดเลยครับ
อ๋อ
ส้มนี่คันเฮาคันเฮาปล่อยไว้มันสิใบมันสิส้มลงจะหน่อย
ครับ
เพราะใบมันแก่ถอดยอดปุ๊บก็จะออกดอกเลย
ออกดอกเลย
ครับ
อ๋อ
มันจะออกมันจะออกตลอด
ออกเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อนี่น่าน่าคิดมาก คือคนทำส้มเขียวหวานผมถามหน่อยวิธีการปลูกเนี่ยปลูกยังไงมันถึงจะรอดตาย
ก็ เฮาก็ขุดแล้วเฮาก็เอา เอาปูนขาวครับ
เอาโดโลไมต์
ครับ
มาคลุกเคล้า
ครับคลุกบัดนี้พ่อเฮาน่ะก็เอาน้ำเอาน้ำใส่แล้วก็ขึ้นน้ำแล้วก็ปุ๋ย
ให้มันให้น้ำอิ่มแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่
ครับ ครับ ครับเฮาเฮากับว่าเมืองตอนช่วงมันน้อยๆนะ
เออ
เพราะว่าช่วงน้อยลวกมันหลายมันแบบว่าพวกเพลี้ยไฟก็จะเข้า
เออ
นะ
คราวนี้เพี้ยไฟเข้านี่มันจะเป็นใบ
ครับ
ใบด่าง
ใบด่าง
เออใบด่างเป็นลายแรก
ครับ
ของโซ่พิสัย
ผมก็มีมีบ้านโน้นนี่ก็มีสวนหนึ่งครับ
เขาเขาก็ปลูกเหมือนกัน
ครับเขาปลูกก่อนผม
เขาได้ผลผลิตไหม
เขายังพันเอาผล
อ๋ออันนี้ผมถามหน่อยคราวนี้นี่ ปุ๋ยที่ใช้ตั้งแต่ตอนเล็กใช้สูตรไหน
ผมก็ลองลองผิดลองถูกแล้วเพราะว่าตอนแรกก็ พวกนั่นเขาก็บอกว่าเอา
อืม
เอาปุ๋ยตัวนี้มาเลี้ยงเอาปุ๋ยตัวนั้นมาเลี้ยงหลังๆมาผมก็ไปถามประธานแดง แกเลยว่าเอาสิบหามาใส่เด้อบ่ได้ใส่หลาย
สิบห้าปลานิลทอง
ครับ
ตัวหน้าสิบตัวกลางห้าตัวท้ายห้า
ครับ ก็มาโรยโรยก็ใส่เฮ็ดตามแก
ต้นละกี่กำมือครับนี่
กะกำมือเดียวครับ
กำมือเดียวหวาน
ครับ ครับมาเลยอ้อม
ให้น้ำ
ครับ
ให้น้ำเดือนละกี่ครั้ง
โอ้ยเดือนเดือนนั้นก็ประมาณสามเดือนครับ
เดือนละสามครั้งนะครับให้ปุ๋ย
ครับ ครับ
คราวนี้จับประเด็นได้นะครับว่าส้มเนี่ยให้ปุ๋ยหนึ่งครั้งสองเดือน
ครับ
โอ้หนึ่งครั้งสองเดือนนะครับประหยัดปุ๋ยมากกว่าทุเรียนนะทุเรียนทุกสิบห้าวัน
ครับ
อันนี้ส้มเขียวหวานเนี่ยใส่ครั้งเดียวนี่หกสิบวันค่อยให้ปุ๋ยที่ตัดสินใจใช้ปุ๋ยปลานิลทองเพราะอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
กะหมูหมูปลูกทุเรียนเราบอก
อ่า
บัดนี้ ผมก็ไปปรึกษาอยู่ร้านปุ๋ยตัวนี้มันเป็นของบักทุเรียนได้พ่อไว้เป็นของทุเรียนกะยาแล้วเอามาใช้แล้ว
<laughs> เอามาใส่แล้วนี่มีข้อแตกต่างจากปุ๋ยตลาดไหม
กะแตกต่างอยู่ครับ
แตกต่าง
เพราะว่าผมว่ามันถอดยอดดีนะ
เออ
มันจะถอดยอดดีอันนี้ใส่ใส่ช่วงเดือนที่แล้วได้ดิ
ครับ
บัดนี้ถอดยอดเบิดเลยทีนี่
นั่นแตกใบอ่อนหมดเลย
เป็นเฮาเลี้ยวลงไปแล้วพุ่นมันสิเป็นใบใบเหลืองว่าล่ะใบมันยอดมาถอดใบ
ครับ อ๋อแตกใบอ่อนไวนี่นะครับท่านผู้ชมนี่มาดูเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ มันที่แตกยอดอ่อน
เนี่ยแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนไม่ร่วงนะ
ครับ
ถ้าเป็นทุเรียนแตกใบอ่อนอย่างเงี้ยเขากลัวนะ <laughs> กลัวลูกมันร่วงอันนี้ส้มเขียวหวานสบายใจ
ครับ
ลูกรุ่นรุ่นนี้มันจะไปเก็บตอนไหนฮะนี่
อันนี้ก็สิอยู่ประมาณ อีกสองเดือนครับ
อีกสองเดือน
ครับ
อีกสองเดือนคราวนี้เวลาเราเก็บเนี่ยเราต้องดูสีมันไหมว่ามันต้องสีเหลืองยัง
ครับ ครับต้องสีเหลืองครับ
ต้องเหลืองนะครับถ้าเขียวๆไปแบบนี้เปรี้ยวตายห่าเลย
ครับ ก็อันนี้ก็ว่าเปรี้ยวได้ครับเด็ดเด็ดซิบได้ครับมันมันก็บ่คันว่าเปรี้ยวนั่นนะ
อ่านี่ อ๋อ
ครับ
ถ้าถามว่า ถ้าเป็นแถวบ้านเรานี่ไม่น่าจะได้กินลูกมันมีเทคนิคไหมครับว่าช่วงมันออกดอกเราจะให้น้ำยังไงช่วงมันติดลูกให้น้ำยังไง
ช่วงช่วงออกดอกนี่บ่ได้ให้น้ำเลยครับ
ไม่ให้น้ำเลย
ครับ
นะครับ
หยุดหยุดน้ำมันเลย
ช่วงมันออกดอกนี่งดน้ำไปเลยมันจะไม่เหี่ยวเหรอ
ครับ ให้ กะใบนี่ก็เกือบเบิดแล้วครับนี่
เหี่ยวลงไปเลย
ใบนี่สิล้นล้นแล้วก็มันจะถอดยอดไม้ออกมาออกออกออกดอก
อ่า ออกดอกพอออกออกดอกนี่ให้น้ำไหม
ครับ บ่ครับ
ไม่ให้
กะว่าเป็นเป็นหัวหัวหัวซ้ำไอหัวไปขีด
หัวไม่ขีด
ครับ
ให้น้ำให้ปุ๋ย
เริ่มเริ่มน้ำให้
ให้น้ำ
ให้แล้วก็ให้ปุ๋ย
ให้น้ำให้ปุ๋ย
พอเขาให้ปุ๋ยปุ๊บมันก็จะออกยอดมามาปุ๊บมาคุ้มกันแต่กี้ต้นนี้มันมีใบเลยนะครับนี่
อ๋อ อ๋อ
ใบมันสิล้นมัด
อืมนี่มีเทคนิคนะถ้าบางคนเห็นมันร่วงก็กลัวมันตาย
ครับ
กลัวมันจะตายใบร่วงหมดแล้ว
ต้นต้นที่มันออกดอกหลายๆอยู่หันกะหัวจะป้องใบได้ต้น
เออแต่ถ้าถ้าลูกขนาดนี้แล้วเขาเริ่มให้ปุ๋ยอย่างนี้
อยู่ข้างมัน ครับให้แล้วครับ
นี่ให้ปุ๋ยให้กี่รอบแล้วครับนี่
ครับ หัวจะให้รอบเดียวครับ
นี่รอบเดียว
ครับ
ต้องให้ปุ๋ยใช่ไหมจริงๆแล้วนี่ไอ้ส้มเขียวหวาน
ครับ
เขาก็ต้องการแคลเซียมในการเบ่งลูกนะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยช่วงระยะนี้แหละเล็กๆเนี่ย ควรให้ยิบซอยของปลานิลทองมันเป็นยิบซ้ำมันจะมีแคลเซียมสูงและถ้าได้ฉีดก็ฉีดฮอร์โมนอ่าตัวนี้ตัวปลานิลแคลพัด
ครับ กะขันเขาปลูกแล้วเขาเขาดูแลดี มึงดีเขาเอาปุ๋ยมาล่องมึง ขันมันถอดยอดดีก็คือว่ามันก็ผ่านแล้วครับ คันเฮาใส่แล้วมันมันก็ยังบ่ดีอยู่นี่มันก็สิบ่ถือกับอันต้นส้มเฮาครับ
เออ
เฮาเฮาหาตัวที่ว่าให้มันถอดยอดเร็ว
ครับ
ถอดยอดเร็วมันก็คุ้มคุ้มดินได้เร็ว
ครับ
ความชื้นมันก็สิได้ บ่แห้งง่าย
เออ
ครับ
นี่แหละผมถึงบอกว่าอินทรีย์เคมีปลานิลทองมันแตกต่างจากปุ๋ยเคมีท้องตลาดนี่นะครับ ดูที่ผลงานเลย ใบเขียวนาน ใส่ครั้งเดียวเขียว หกสิบ วัน
ครับ
<laughs> ครั้งเดียวนี่เนี่ยใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเขียว หกสิบ วัน อย่าเพิ่งเชื่อผมหรือพี่สมศักดิ์นะครับ
ครับให้ลองมั้งครับ
ต้องลองเอง
<laughs> ลอง ลองเอง
ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินกรรมการใหญ่ เด้อสิบอกให้ <laughs>